ก็ได้ฟังนะครับคุณสนธิลิ้มทองกุลนะครับได้มีการพูดผม
พาดพิง
พาดพิงถึงผมกับ ทนายตั้มนะครับ นะครับเรื่องราวซึ่ง ก็มีความคลาดเคลื่อนนะครับ หลายๆเรื่องนะครับที่ คุณสนธิไม่ทราบว่าได้รับข้อมูลจากไหนมานะครับซึ่ง เรื่องแรกนะครับก็ อยากจะบอกก่อนว่า ความขัดแย้งระหว่างผมกับทนายตั้มเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวนะครับ เพราะอาจารย์ก็รู้ว่า
อืม
ผม ผม
ไม่ได้เป็นชู้ใคร
ไม่ได้เป็นชู้กับใครนะครับ
ไม่ใช่คนหน้าตาดี
อันนี้ ไม่ใช่คนหล่อนะครับ
อืม
แค่เป็นคนหัวล้านคนหนึ่งเท่านั้นเองนะและใครใครใครจะมาเป็นชู้สาวกับผม
อืม อืม
อันนี้ไม่มีนะครับยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องชู้สาวนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องที่มีความ ขัดแย้งกันก็คือเรื่องของ การรับทำคดีร้อยทับสองนะครับ
อืม
เป็นหลักในการที่เรามีการตรวจสอบเพราะว่ามีการ ทำรับทำคดีร้อยทับสองนะครับ เป็นคดีที่เรามีการ ได้รับการร้องเรียนนะครับ จาก คนที่เป็นทนายความ ของนะครับ คุณเอมี่เดิมนะครับ มาแจ้งเรื่องร้อยทับสองนะครับ เราถึงทำการตรวจสอบแล้วพบว่า มีการล้มคดีเกิดขึ้นจริงนะครับในเรื่องของคดีเอมี่เนี่ยนะครับผมก็เลยนำเรื่องเนี่ยไปร้องกับท่าน ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านพลตำรวจโท ชาญเทพศรีสเวชนะครับใน ในอดีตนะครับ ก็ใช้เวลานานนะครับกว่าจะตรวจสอบ ในคดีนี้มีการตั้งกรรมการสอบเนี่ย ถึงสามผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ กว่าจะได้ข้อสรุปนะครับว่า มีตำรวจเข้าไปมีเกี่ยวข้อง ในการเบิกความเท็จก็ดีในการ ทำพยานหลักฐานอันเป็นเท็จก็ดีเนี่ยนะครับจนเป็นที่มาของ ดาบตำรวจสารแดงนะครับ ไปไปแจ้งความที่สน.มีนบุรีแล้วก็มีการกระทั่ง พนักงานสอบสวนสน.มีนบุรีเนี่ย ก็มีการออกหมายจับนะครับ นะครับกลุ่มทนายคนดังเนี่ย นะครับถึง รู้สึกจะมีทั้งหมด ถ้าผมจะจะมีทั้งหมดสี่คนนะ ครับส่วนอีกคนนึงก็คือทอมมี่เนี่ย หนีไปอยู่ต่างประเทศ ไปอยู่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ คนแรกที่หนีไปนะครับ แล้วก็มีเอมี่ ที่หนีไปไปก่อนนะครับศาลอ่านคำพิพากษานะครับ แล้วก็มีทนายคนดังสองคนก็มีคุณเชียงคนหนึ่งนะครับซึ่งคนนี้ก็เป็น คนที่เวลาขึ้นชกก็จะเป็นคนนี้แหละคุณเชียงครับ ก็ต้องบอกคุณสนธิว่า คดีของเอมี่เนี่ย ที่มีการออกหมายจับนะครับ ไม่ใช่เกิดขึ้นในสมัยท่าน พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับ ผมคิดว่าคุณสนธิอาจจะไม่ไม่ ไม่รู้ข้อเท็จจริงนะครับก็ต้องเรียนว่า เป็นการออกหมายจับสมัยท่านพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดา นะครับนอกจากคดีที่เอมี่แล้วเนี่ย ยังมีการออกหมายจับคดีที่สภ.เมืองกระทุ่มอ่าสภ.กระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย อีกหมายจับหนึ่ง ในเรื่องร้อยทับสองเหมือนกันนะครับ ซึ่งออกออกในสมัย พลเอกจักรทิพย์ชัยจินดา นะครับไม่ใช่ สมัยที่ป้าผมนะครับ อันนี้ก็ต้อง ชี้แจงให้คุณสนธิทราบนะครับว่า ทั้งหมดสองคดีที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นสมัยของคุณ จักรทิพย์ชัยจินดาอาจารย์
ครับ
ไม่ใช่สมัยวิปัสเรา
ครับ อืม นั่นน่ะสิเดี๋ยวจะเสียหายนะ
นั้น เดี๋ยวจะเสียหายนะครับ
อืม
ซึ่งคุณที่ได้รับข้อมูลไปคลาดเคลื่อน ประเด็นต่อมาเรื่องของ อ่าผมเนี่ยไม่เคยเก็บเงินคนยากจนนะครับ
สามหมื่นสี่หมื่น
เรื่อง อ่าสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นเนี่ย ผมไม่เคยเก็บเงิน
อืม
ชาวบ้านที่ยากจนในการรับทำคดีนะครับเพราะเราช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ย เราช่วยเหลือฟรีนะครับยกเว้นคนรวยที่ผมเก็บเงิน นะครับอาจารย์ก็รู้นะครับ
อืม
เพราะเราเก็บเงินคนรวยมาช่วยคนจน นะเป็นสโลแกนของเราอยู่แล้วครับ อันนี้ก็ต้องชี้แจงให้ทราบ นะครับซึ่งเดี๋ยว อ่าพี่น้องประชาชนจะ รับข้อมูลข่าวสารจากคุณสนธิเราแล้วเข้าใจผิดนะครับ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องชี้แจงให้ทราบ ประเด็นที่สามก็คือ ที่บอกว่าผมเนี่ยเป็นเด็กของผบตรเนี่ยพลเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ย ในการ รับลูกมาแล้วก็ ติดเทอร์โบในการดำเนินคดีกับ
อืม
กับคนดังเนี่ย
อืม
ผมว่าไม่ใช่นะครับต้องบอกให้ทราบว่า
ครับ
มันไม่ใช่ถ้าใช่ ผมโดนตำรวจสภ.พระนครศรีอยุธยาเนี่ยออกหมายจับเมื่อวันที่สามสิบพฤษภาคมที่ผ่านมา
อืม
นะครับถ้าผมเป็นเด็กผบตรจริงๆเนี่ย ผมถามว่าตำรวจจะกล้าออกหมายจับผมอาจารย์
ใช่ครับ
ใช่ไหม
อืม
และแถมพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยออกหมายจับผมนะ สิบหก
อืม
มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อืม
สรุปสำนวนสั่งฟ้องผมแล้วนะแค่สิบหกวันนะครับ
อืม ครับ
สั่งฟ้องผมไปยังพนักงานอัยการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วอาจารย์
อืม
แล้วจะเป็นเด็กผบตรได้ไง
ครับถ้ามีเส้นก็คงไม่ต้องเดือดร้อน
ถ้ามีเส้น
อืม
คงไม่ต้อง คงไม่ต้องถูกฟ้องเร็วสิบหกวัน
อืม
มีที่ไหนในโลก
อืม
ทำคดีสิบหกวันสามารถสรุปสำนวนสั่งฟ้องได้กัน
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าเนี่ย ผมก็อยากที่ ว่า
ให้ความเป็นธรรม
ถ้าให้ความเป็นธรรมกับเราบ้างว่าถ้าเรามีเส้นสายจริงเนี่ย
อืม
นะ เป็นเด็กผบตรจริง ตำรวจพระนครศรีอยุธยาจะกล้าออกมาจับเรา
อืม
จะกล้าสรุปสำนวนสิบหกวันในการสั่งฟ้องไปยังพนักงานอัยการเหรอครับใช่ไหม
อืมครับ
อันนี้ผมว่าคุณสนธิต้อง ต้องเข้าใจได้ผิดนะครับ อันนี้ก็ต้องอยากชี้แจงให้ทราบแล้วก็ เรื่องของคุณสนธิเนี่ยกับ ท่านผบตรเนี่ยก็เป็นเรื่องของ การไปฟ้องร้องกันอยู่ในศาล นะครับเราก็คงไม่ไปก้าวล่วง
อืม
ในการที่ต่อสู้คดีกันทั้งสองฝ่าย
อืม
เราก็เป็นกองเชียร์คนหนึ่งที่ คอยไปดูนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ย ก็ชี้แจงเรื่องแรกคือเรื่องของ สิ่งที่เมื่อเช้านี้คุณสนธินะครับ ได้มีการพูดถึงผมนะ
แล้วก็ที่เขาบอกว่าไอ้ที่เราไปทำคดีอ่าแม่น้องชมพู่เนี่ย นะเพราะว่าความโกรธแค้นกับทนายเขาจริง
ผมถามว่า เราจะเอาชีวิตเด็กคนหนึ่งนะครับที่ถูกทรมานนะครับแสนสาหัสเนี่ย
อืม อืม ครับ
ต้อง นอนตายอดข้าวเนี่ย
อืม
นะครับแล้วก็ นะ ถูก เขาเรียกว่าถูกกระทำอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตเนี่ยนะ
ครับ
มาเป็นประเด็นในเรื่องของ ทนายความได้ไงเมื่อผมไม่ได้เป็นทนายความอาจารย์ก็รู้
อืม
ผมไม่หน้าที่เป็นที่ปรึกษาแล้วก็จัดหาทนายความ
ครับ
มาต่อสู้คดีให้ คุณสาวิตรีกับ คุณอนามัยพ่อแม่น้องชมพู่ที่
ครับ อืม
เป็นเหยื่ออาชญากรรม
ครับ
นะแล้วก็ที่สำคัญคือ เราก็ช่วยเหลือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับ อืมไม่รับบริจาค
มัน ไม่ได้รับบริจาคโดยไม่ให้บริจาคคุณอุ๊วิริยะเนี่ย
อืม อืม
มามอบให้ผมเนี่ยมากกว่าห้าแสนนะ
อืม
ผมก็ไม่รับผมไม่ให้คุณอุ๊วิริยะรับบริจาคแล้วไม่เอาไม่เอาทั้งสิ้นนะ
อืม ครับ
มีหลายๆคนช่วยกันนะผมไม่เอาเลยเพราะว่า
ครับ
ผมไม่อยากให้มีการเปิดรับบริจาคเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นช่องทางที่ มีการถูกโจมตีหรือถูกกล่าวหาได้
อืม
วันหน้าเนี่ยคุณคุณไม่รักเราแล้วเดี๋ยวคุณต้องให้เราแจง
อืม
เราก็ไม่อยากเอานะครับ
ครับ
เราก็พอ มีเงินของพวกเราที่เราสะสมกันไว้เนี่ยไว้สำหรับช่วยเหลือคนจนก็เอามาช่วยได้อยู่นะครับ
อืม ครับ
และทนายของเราก็ไม่ได้ว่าราคาแพงมาก
อืม
ในการที่มีการเอามาช่วย นะครับคดี นะครับชมพู่นะต้องบอกก่อน นะครับ เรื่องนี้ผมผมอยากแจ้งให้ทราบว่า มันไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะหรือแพ้เพราะว่า ผมเนี่ยทำเรื่องนี้มาตั้ง มากกว่าเจ็ดเดือนอาจารย์ก็รู้
อืม
แล้วเราก็รู้ข้อมูลสำคัญ
ครับ
เรามีพยานหลักฐานสำคัญ ที่เราพอรู้ข้อมูลอยู่ในมือแล้วว่า เรา จะเอาผู้ต้องหาเนี่ย มารับโทษตามกฎหมายยังไง
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวเลยว่าจะเป็นใคร
ความคงความแค้นอะไรไม่จริงนะ
นะ ไม่มีเพราะว่า
อืม
มันจะไม่ใช่มันจะเอาชีวิตเด็กคนหนึ่งมาแลกกับความแค้นยังไง
อืม
ผม อยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่า ทนายที่ดีนะครับ
อืม
ชนะแพ้เนี่ย มันต้องอยู่ด้วยความพื้นฐานของพยานหลักฐานเป็นสำคัญ
อืม แล้วก็ข้อกฎหมาย
แล้วก็ข้อกฎหมายไม่ใช่ว่า
อืม
ทนายที่ใช้เทคนิคในการวิ่งล้มคดี
อืม
นำพยานหลักฐานมาเป็นเท็จ
อืม
ปั้นพยานเท็จมาสู้เนี่ย
ครับ อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจสำหรับผมนะ
ครับ อืม
คนอื่นจะคิดยังไงไม่รู้แต่สำหรับผมผมถือว่าน่ารังเกียจนะครับ
อืม
และคนแบบนี้ต้องประณามนะ ไม่ควรจะมีที่อยู่ในในสังคม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยทนายของเราเนี่ย เราสู้กันด้วยพยานหลักฐานของ ตำรวจที่มีการรวบรวมมา
อืม
ผมมั่นใจในหลักฐานของ ชุดสืบสวนสอบสวนของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ย
อืม
ที่มีทีมงานระดับผู้บังคับการนะครับ มาทำคดีนี้นะครับ
อืม
เป็นปีๆนะอาจารย์ใช้เวลา
ครับ
ในการรวบรวมหลักฐาน
อืม
ผมเชื่อมั่นอัยการ จังหวัดมุกดาหารนะอัยการแผ่นดินเนี่ย
อืม
ที่ เท่าที่ผมทราบเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นอัยการที่มีความเชี่ยวชาญ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของ การสืบการสืบหลักฐานนะครับในคดีนี้นะ
อืม อืมครับ
ซึ่งเขารูปตั้งเป็นรูปของคณะกรรมการอาจารย์
อืม
ผู้ว่าศาท่านก็รูปตั้งรูปของคณะกรรมการเหมือนกัน
ครับครับ
ในการในการทำคดีนี้เนี่ย
อืม อืม
โดยเฉพาะอัยการสูงสุดก็ใส่ใจในคดีนี้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเป็น พูดง่ายๆว่า จะได้หลักฐานสำคัญไป เหมือนที่เคยทำนะยากยากยาก
อืม ครับครับ
นะครับ
ครับ
ง่ายๆ
อืมแล้วคดีนี้นี่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีส่วนในการกดดันอะไรที่มากกว่าปกติอะไรยังไงไหม
ไม่มีผม
เนี่ยจนทำให้มีการออกหมายจับอะไรอะไรลุงพลเนี่ย
ไม่มีอาจารย์มัน
ไม่มีนะ
คือ
ทุกอย่าง
การออกหมายจับเนี่ยก็เป็นการออกหมายจับโดย
อืม อืม
โดยใช้ดุลพินิจของของศาลท่าน
ครับ
นะโดยตำรวจมีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานแล้วไปชี้แจง
อืม
ศาลท่านก็ใช้ดุลพินิจในการพิจารณาอนุมัติออกหมายจับ
ครับ อืม
นะครับไม่ไม่ใช่ว่าออกหมายจับโดยไม่ชอบนะ
ครับ
ต้องต้องอธิบายให้ฟัง
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะที่เกี่ยวกับเรื่อง อ่าของน้องชมพู่นะ
ครับผมผมเพิ่มเติมนิดนึง ผมเชื่อว่าคดีบุกรุกป่าสงวนเนี่ยนะครับ
อืม
จะเป็นคดีแรกนะที่มีการตัดสิน
อืม
พิจารณาคดีเร็วเร็ว
ครับ
แล้วก็เราคาดหมายว่าไม่เกินพฤศจิกาปีนี้
อืม
นะ น่าจะรู้ผลแล้วว่า
ครับ
หลุดหรือไม่หลุด
อืม
ติดหรือไม่ติดนะ
ครับ
ถ้าติดก็
อืม
เอฟ ซี ของ พรรคพวกเพื่อนฝูงกันก็
อืม
ไปเยี่ยมเยียนกันแล้วกัน
ครับ ยูทูบเบอร์นะ
ยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับ
อืม
แต่ถ้าไม่ติดก็แสดงความยินดีด้วย
ครับ
แต่ผมมั่นใจในพยานหลักฐานของ กองกองบังคับการทรัพยากรธรรมชาติ นะครับและสิ่งแวดล้อมคือปตสนะ
อืม
ที่ไม่ได้ใช้พื้นที่ทำมั่นใจว่า ร่วมกับกรมป่าไม้เนี่ยหลักฐานค่อนข้าง
ครับ
แน่นหนาแล้วก็มีคลิป
อืม อืม
จากยูทูบเบอร์อาจารย์ก็รู้อยู่
ครับ อันนี้แปลกอ่ะเอาต่อไปเลย
นะ
อ่าชัดเจนไหมครับเสียง
ชัดไหมครับ
นะครับเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องเสียงชัดไหมครับปกติไม่มีนะ ชัดไหมครับช่วยช่วยแจ้งนิดนะครับทาง Facebook YouTube
ชัดไหมครับ
นะครับ เออ ชัดไหมครับ
ชัดไหมกัน
เสียงเบามันเพราะอะไรมัน มันแปลกวันนี้มันเบา
บอกแล้ว
ชัดไหมครับชัดแล้วนะเนี่ยชัด
เวลาผมมาออก
เออ
เรามาออกอย่างนี้แหละ
เออจะมีปัญหาตลอดอันนี้ชัดแล้วเนี่ยชัดชัดเนี่ย
นะครับ
ชัดไหมชัดแล้วนะอ่าโอเคเนี่ย
เพราะว่า
ชัดไหมครับทางอ่า Facebook ครับ ขอเสียงหน่อยมันทำไมจะเบาเอาออกหมดแล้วนะเนี่ยอ่าไม่ต้องใช้แล้วอ่าสดเลยอ่ะ
ชัดนะ
ชัดไหมครับ ชัดชัดไหมครับช่วยแจ้งในทาง Facebook นะอ่าชัดแล้วโอเคเต็มที่เลย